สวัสดีครับ วันนี้เป็นผัดซีอิ๊วหมู นะครับ ตรา อีซี่โก signature ของเซเว่น ดึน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  สูตรใหม่ด้วยนะครับ หมูนุ่มยิ่งขึ้น ว้าว พลังงานเท่าไหร่ ห้าร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่ ส่วนประกอบหลักๆก็จะเป็นพวก มองไม่เห็น ในส่วนประกอบหลักๆไปไหน มีหมูแล้วกัน โอเคโอ้ มองทะลุไปนี่ก็น่ากินแล้ว ขอโดนหน่อยนะครับอ๋อมีมีนี่สัญลักษณ์ หมูไข่ไก่ไม่เผ็ด โอเคเรามาเปิดดูกัน ปิ้งมาแล้วว้าว โอ้กลิ่นคะน้าหอมมาเลย อืมโอ้นี่ผักเยอะ โอ้โห โอ้ประมาณ หกหกชิ้นนะครับไข่คะน้า ดูซิหมูนุ่มไหมชิมหมูก่อน ว้าว อืม นุ่มจริงนุ่มจริงอืม คะน้ายังกรอบอยู่ไหมดูสิ อืมอืมคะน้ากรอบอยู่ อืมขอดูเส้นเส้นเป็นยังไงแบบนี้ ตักไม่ขึ้น เส้นเส้น อืม ว้า นุ่ม กำลังดี เป็นเมนูที่อร่อยที่สุดที่ชอบแล้ว กินง่ายครับกินกี่ทีอร่อยแต่มันเยอะไปนิด โอเคเอาไปกินก่อนนะครับ